สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ สองห้าห้าสี่ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรก ตัวแรกนะครับ เอ่อ ซี พี เอฟ นะครับ หลังจากที่ ที ยู เอฟ เนี่ยเป็นหุ้นหนึ่งในส่งออกอาหารที่ประกาศงบไปแล้วนะครับ มีกำไรสถิติสูงสุดในประวัติการนะครับ เราคิดว่า ซี พี เอฟ ก็จะเป็น หุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ในกลุ่มอาหารไทยที่มี ผลการดำเนินงานที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่า ที ยู เอฟ เช่นเดียวกันนะครับ คิดว่าจะได้รับอานิสงส์จากราคาเนื้อสัตว์ที่ปรับเพิ่มแนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ปูนใหญ่นะครับก็ยัง มาบ้างไปบ้าง แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นหุ้นที่ดีที่สุดในกลุ่ม วัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นหนึ่งในหุ้นที่ดีที่สุดใน กลุ่มวัสดุก่อสร้างก็เล่นเรื่องเดิมๆนะครับ เรื่องเดิมๆก็ยังผลักดันหุ้นได้นะครับ เรื่องของความต้องการปูนฮะ ได้ยินยังครับ เอาใหม่นะครับ ปูนใหญ่เอาใหม่นะครับ หนึ่งในหุ้นหนึ่งปูนซีเมนต์ไทยเป็นหนึ่งในตัวเลือกดีสุดนะครับ ในกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับ โดย เล่นเรื่องเดิมๆครับ เรื่องธีมของความต้องการปูนซีเมนต์นะครับ ซึ่งก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่า ความเป็นไปได้มีเยอะนะครับ แล้วก็ ธุรกิจปูนซีเมนต์กับวัสดุก่อสร้างเนี่ย แม้ว่าจะมีสัดส่วนรายได้อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลได้ไม่เท่าปูนกลางก็จริงนะครับ แต่สภาพคล่องซื้อขายดีนะครับ ก็มีนักลงทุนบางส่วนก็ซื้อตัวนี้คู่กับปูนกลาง แต่ตัวนี้นะมีสภาพคล่องดีกว่า ก็เล่นในธีมนี้ได้เหมือนกันว่า valuation อยู่ที่ สามแปดศูนย์ แนะนำซื้อต่อเนื่อง ไอ วี แอล นะครับ ราคาฝ้ายเริ่มกลับมาปรับขึ้นเป็นวันแรกนะครับ มีแรงซื้อในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ในตลาด ที่ราคาอ่อนตัวก่อนหน้านี้ แนะนำซื้อเก็งกำไรราคาพื้นฐาน ห้าสิบ บาทนะครับ ตัวสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับ เมื่อวานปรับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ มี upside เทียบกับราคาพื้นฐาน ยี่สิบเอ็ด บาทมอง ยังได้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมรถยนต์หลังน้ำท่วมคลี่คลายนะครับ ยังเห็นการเติบโตของการดำเนินงานในปีหน้าอย่างโดดเด่น เทคนิคยังดีต่อเนื่องนะครับ แนะนำเก็งกำไร ซื้อนะครับ ต้านอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ รับอยู่ที่ สิบแปด บาท สามสิบ สตางค์ จุดถอยอยู่ที่ สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ตัวศุภาลัยนะครับ งบออกมาก็ หกร้อย ห้าสิบสอง เทียบกับที่เราทำหกต้นก็ถือว่าดีกว่าคาดนิดหน่อย มองรวมๆก็คือตามคาดนะครับ backlog ตอนนี้มีอยู่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อย่างที่รู้นะครับ คิว สี่ ไปถึงต้นปีหน้าเนี่ยยอดจองก็จะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการรับรู้รายได้เนี่ยก็จะมาจาก backlog ใน คิว สี่ ซึ่งทำให้ผลกำไร คิว สี่ จะไม่ดีเท่าไหร่ทั้งปีนั้น ถ้า คิว สี่ รับมาอีก หมื่นแปดพัน บวกกับรายได้ คิว สาม คิว แรกนะครับ อยู่ที่หมื่นล้านก็ตกประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ แต่ว่ารายได้โต สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน จะต้องเสียภาษีอสังหาริมทรัพย์เต็มอัตรานะครับกำไรลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนปีหน้ามี backlog ยกไปรอ หกพัน นะครับ ปัญหาก็คือแนวราบเนี่ย ถ้าเราคิดว่าขายได้ ห้าพัน เนี่ย แล้วบวกกับ Pre-sale ของแนวราบในช่วง คิว สี่ เจ็ดแปดร้อย เนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยจะเข้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับ คิดว่าประมาณการเนี่ยมองค่อนข้างดีแล้วนะครับ แล้วก็ยังมองรายได้ยังโตไม่เท่าไหร่นะครับกำไรโต สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ พี อี เทียบกับค่าเฉลี่ยคงเป็นไปไม่ได้ที่ราคาจะขึ้นไปเทรดบน พี อี สูงกว่าค่าเฉลี่ยตอนนี้ก็ดูแล้ว พี อี จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ เจ็ด เท่าอยู่แนะนำขายเหมือนเดิมนะครับ ที่ราคาพื้นฐานที่ สิบบาทสี่สิบสตางค์ โอเค เปลี่ยนแผ่นอยู่ครับ เจอแผ่นแล้วครับ สมิธเครื่องกลนะครับ ก็คิดว่าไตรมาสสามนี้กำไรทรงตัวนะครับ อยู่ที่หกสิบหกล้านนะครับ คิว สี่ โดนน้ำท่วมนะครับ จะมีผลต่อรายได้นะครับ เพราะลูกค้าส่วนได้ผลกระทบหลังน้ำท่วมนี้จะต้องมีการขายเครื่องมือเครื่องจักรเนี่ย และการเร่งผลิตของลูกค้าเนี่ยก็จะมาชดเชยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับผลบวกจากน้ำท่วมนะครับ ประมาณการปี ห้าสี่ ปรับลงนะครับ จากผลลบน้ำท่วมนะครับ ปี ห้าห้า คิดว่าจะมีกำไรประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอัตราภาษีลดลง ตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ก็มี พี อี ประมาณ ห้า เท่ากว่านะครับ ยังแนะนำซื้อโดยมองราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก บาท อิง พี อี ประมาณ แปด เท่า แนะนำซื้อนะครับ
ก็โฮมโปรนะคะ เป็นตัวผลประกอบการนะคะ ก็แนวกำไรไตรมาสสี่ที่รายงานออกมาเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ก็เติบโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะคะ โดยที่ตัว margin เนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้น จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ เป็น ยี่สิบหกจุดสองหก อันนี้ก็เป็นผลมาจากตัวสัดส่วนสินค้า House Brand ที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวยอดขายของเขาที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยทำให้การต่อรองเงื่อนไขกับซัพพลายเออร์เนี่ยก็ได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะ ตัว ยอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากตัว same store growth เนี่ยที่ก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะคะในไตรมาสสามแต่บริษัทก็ยังไม่ได้เปิดเผยตัวเลขออกมา แล้วก็จำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้น หก แห่งในรอบ หนึ่ง ปีนะคะเป็น สี่สิบสี่ แห่งณสิ้นไตรมาสสาม ปีนี้นะคะ การควบคุมค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างได้ดีเช่นกันนะคะ โดยที่ถ้าดูค่าใช้จ่ายขายบริหารต่อยอดขายเนี่ยทรงตัว year on year นะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยเพิ่มขึ้น จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบจุดเก้าหก นะคะ อันนี้ก็เป็นผลมาจากตัวค่าใช้จ่ายในการเปิดสาขาใหม่นะคะ ตัวเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยเรามองว่าถ้ายืดเยื้อเนี่ยก็จะทำให้กระทบให้ผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะออกมาน้อยกว่าปกตินะคะ โดยถ้าเรามาดูแค่ถึงปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์น้ำท่วมไม่ได้ส่งผลลบต่อบริษัทรุนแรงนะคะ โดยยอดขายของสาขานอกเขตพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยก็ยังมี same store growth เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ในขณะที่สาขาในกรุงเทพเนี่ยสินค้ากลุ่มเกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ยก็มียอดขายดีเช่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองผ่านตรงจุดนี้ไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์น้ำท่วมยังยืดเยื้อออกไปเนี่ยเราก็มองว่าการป้องกันสินค้าน้ำ ในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยก็คง ทุกคนคงป้องกันครบถ้วนหมดแล้ว การยอดขายสินค้ากลุ่มนี้คงไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าการที่จะซ่อมแซมบ้านเนี่ยจะไม่ได้กลับมาโดยเร็ว เพราะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมยังยืดเยื้อนะคะ ดังนั้นเรามองว่าภาพโดยรวมเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยยอดขายน่าจะชะลอตัวกว่าปกตินะคะ โดยที่บริษัทเนี่ยมีการปิดสาขาในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยรวม สาม แห่งก็คือรัตนาธิเบศร์ราชพฤกษ์รังสิตนะคะ แล้วก็มีการเลื่อนจัดงาน Home Pro Expo ไปอีก ที่เหลืออีก หก วันนี้ออกไปเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเหตุการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลายลงไปเนี่ยเราก็มองว่าการจัดงาน Home Pro Expo เนี่ยก็คงจะเลื่อนออกไปนะคะ แล้วก็สินค้ากลุ่มซ่อมแซมบ้านเนี่ยก็ยังไม่มียอดขายกลับมาได้ทันนะคะ ตัว Home Pro เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้รับผลกระทบ จากน้ำท่วมค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากอุปสงค์สินค้ากลุ่มป้องกันน้ำท่วม แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมองในเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมที่ยืดเยื้อออกไป แล้วก็ ในแง่ของผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะชะลอตัวลงนะคะ ถ้าสมมุติว่า ทุกอย่างมันยังยืดเยื้ออยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นถือราคาพื้นฐานก็อยู่ที่ สิบบาทสามสิบ ค่ะ
True นะคะก็ preview นะคะ quarter สามก็จะขาดทุนมากขึ้นจาก quarter สองนะคะ หลักๆก็คือมาเรื่องของการ ให้บริการของ True Move H นะคะ แล้วก็มีการค่าใช้จ่ายทางการตลาดอะไรมากขึ้น ถ้าตอนนี้เห็นก็จะมีการ เห็นใน advertising ในโฆษณาเนี่ยทั้งเยอะมากนะสำหรับ True Move H นะคะ ก็เลยตรงนี้เลยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น รวมทั้งมีการเช่าของ Network ด้วยนะคะ ใน quarter สามเนี่ยรายได้ก็เติบโตค่อนข้างดีนะคะ มองว่าเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ อันนี้หลักๆก็คือมาจากการรายได้ค่าเช่า network ของ True Move H ที่เช่าให้กับ Cat นะคะ ภายใต้สัญญา บี เอฟ เค ที ที่เขาซื้อตัว True Move ซื้อ Hutchison เข้ามานะคะ ส่วนรายได้ของ Voice กับ Non Voice ก็เติบโตดี Non Voice นี่เติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แล้วก็มี มีในเรื่องของการใช้ตัวสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็mobile internet นะคะ Data เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับยอดขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เหมือนทุกเหมือนกับตัวโอเปอเรเตอร์อื่นๆ ก็คือมีการชะลอการขายเครื่องมือถือ เพราะว่ารอตัว iPhone นะคะ ในในช่วง quarter สามยอดขายก็จะตกลงนะคะ แต่ว่าทางตัว True เองเนี่ยเขาก็มีได้ได้ดีลกับตัว Samsung ก็มียอดขายของ Samsung เพิ่มเข้ามานะ ถึงแม้ราคาขายของเครื่องเนี่ย รวมแล้วจะไม่เท่าเท่ากับตัว iPhone นะคะ แต่ก็มีจำนวนขายที่ค่อนข้างดีก็ชดเชยได้บางส่วนสำหรับรายได้ที่ของการขายมือถือที่ชะลอไปจากการรอ iPhone นะคะ ตัวนี้ในเรื่องของตัว ธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็การขยายตัวบรอดแบนด์ก็ค่อนข้างดีนะคะ ก็มีการเพิ่มตัวเมกะบิตให้ให้ผู้ใช้บริการได้มากขึ้นนะคะ True Vision รายได้ก็โตดีทั้ง Q on Q Year on Year ก็มาจากการตอบรับที่ดีของตัว เอ เอฟ นะคะ เอ เอฟ แปด แล้วก็รายได้โฆษณาที่เพิ่มขึ้นนะคะ ดังด้านต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมองในเรื่องที่เราเคยแจ้งให้ทราบก็คือ True Move H เนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างลงทุนโครงข่ายนะคะ ดังนั้นต้นทุนจะเพิ่มขึ้นนะคะ ค่าใช้จ่ายการตลาดก็เพิ่มขึ้นจากการเปิดตัว ของตัว True Move H เองนะคะ ดอกเบี้ยจ่ายก็เพิ่มขึ้นอีกเช่นกัน เพราะว่ามีการกู้เงินของ True Online สามพัน ล้านนะคะ ของ True Move เอง เก้าพัน ล้านบาท มีในสองของ True Move เก้าพัน ล้านเนี่ยมีส่วนหนึ่ง หกพันสามร้อย ล้านนำไปรีไฟแนนซ์หรือคืนเงินกู้เดิมนะคะ ดอกเบี้ยจ่ายจึงเพิ่มขึ้น เราประมาณการคอกำไรจะเอ่อขาดทุนจาก Core Business แปดร้อยสามสิบสาม ล้าน เทียบกับ quarter สองที่ขาดทุนอยู่ ห้าร้อยหกสิบสาม ล้านนะคะ มี เอฟ เอ็กซ์ เข้ามาประมาณ หกร้อย ล้านนะคะ ก็รวมแล้วก็จะขาดทุนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านนะคะ แนะนำถือนะคะในตัว True นะราคา สาม บาทนะคะ แฟร์
มรกตครับ วันนี้นะครับมี ใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์นะครับใน หุ้นสามัญนะครับหรือว่า Derivative Warrant นะครับออกประมาณสักสี่ตัวนะครับมีของ พี ที ที จี ซี นะครับออกโดย หลักทรัพย์บัวหลวงชุด A นะครับ พี ที จี ซี ออกโดย เค ที Simico นะครับแล้วก็ Derivative Warrant ปูนใหญ่นะครับออกโดย ตัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็ของ Derivative Warrant เอส ที เอ ออกโดยบัวหลวงชุด B นะครับทั้งหมดนี้เป็น Call Option หมดนะครับ
ค่ะก็เมื่อวานมีประกาศงบนะคะ ไอ ที City นะคะ ออกมาต้องบอกว่าไตรมาสสามเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่ ประมาณการที่ทำไว้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ จากการสอบถามเนี่ยแม้ว่าในเรื่องของตัวกำไรเองเนี่ยออกมาที่ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ โดยยอดขายเองเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ล้านบาท แต่ยังต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ ประเด็นก็คือกำลังซื้อที่ชะลอตัวนะคะ อีกทั้งในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้น แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่อ่อนลงนะคะทำให้บริษัทเนี่ย ก็ได้พิจารณาปรับลดในส่วนของปริมาณสินค้าคงคลังที่มีอยู่ให้ลดลงนะคะ เพื่อตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวส่วนลดเงินสด แล้วก็พวกส่วนลดรับการค้าเนี่ยลดลงนะคะทำให้กระทบกับมาร์จิ้นโดยรวมเนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ จาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสามที่ของปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราภาษีจ่ายที่เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากสิทธิประโยชน์ที่หมดลงเนี่ยก็ทำให้ตัวภาษีจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year และ Q on Q นะคะ การรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนนะคะ ในส่วนที่ถือเอ่อเข้าไปถือนะคะ ก็ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ เก้า ล้านบาทนะคะ เอ่อในส่วนของ ประมาณเอ่อไตรมาสสามที่ออกมาเนี่ย ไอ ที ก็ประกาศจ่ายเงินปันผล สิบแปด สตางค์ต่อหุ้นนะคะ จ่ายเฉพาะในส่วนของตัวผลการดำเนินงานของบริษัทเท่านั้นนะคะ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จะจ่ายปันผลวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ แนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยต้องบอกว่าจะต้องอ่อนลงนะคะ จากปัจจัยลบที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะสำหรับ เก้า เดือนเนี่ยออกมากำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะคะ คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการเดิมนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าแนวโน้มในไตรมาสสี่เนี่ยซึ่งปกติเนี่ย กลุ่ม ไอ ที เนี่ยจะเป็นยอดขายเนี่ยก็จะอ่อนตัวลงนะคะ เทียบกับ quarter สามนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่สูงสุดนะคะ อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ คาดว่า จะส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินให้ต่ำกว่าปกติที่เคยเป็นมานะคะทำให้ทางฝ่ายเนี่ยจะต้องมีการปรับลดในประมาณการปี ห้าสี่ และ ห้าห้า ลงนะคะ ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่ทางฝ่ายมีความกังวลก็คือในเรื่องของการรับรู้กำไรจากส่วนแบ่งเงินลงทุนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้จะเห็นว่าในพวกโอเปอเรเตอร์ที่ทำมือถือเนี่ยก็สามารถมีมาขายในเรื่องของ iPad ได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการขายในตัวบริษัทย่อยบริษัทที่ถืออยู่ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการลงนะคะ มอง ระยะสั้นก็มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยยังกระทบอยู่นะคะ แต่ว่าคาดว่าหลังน้ำท่วมสิ้นสุดลงเนี่ยการกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งก็คงจะมีขึ้นนะคะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อนะคะสำหรับตัว ไอ ที City นะคะ แต่ระหว่างอยู่ระหว่างปรับราคาเหมาะสมใหม่นะคะ แล้วก็มีเดลต้านะคะ เมื่อเช้าประกาศงบออกมานะคะ ออกมากำไรสุทธิ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ ถามว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็ดีกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยนะคะดีกว่าคาดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก margin ที่ดีกว่าคาดนะคะ รวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ แต่ว่า <coughs> ถามว่าแนวโน้ม <coughs> ไตรมาสสี่เนี่ยยังไม่ค่อย แนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยยังไม่ดีนะคะ ขณะที่ปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่าการดำเนินงานในธุรกิจเนี่ยยังค่อนข้างยากลำบากนะคะ เนื่องจากในเรื่องของแรงกดดันด้านราคาที่มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำ Trading Sell นะคะสำหรับตัว Delta นะคะ ราคาพื้นฐานก็คือยังคงไว้ที่ สิบแปด บาทนะคะ ในส่วน เอส วี ไอ เช้านี้ก็ประกาศงบออกมาแล้วนะคะ ต้องบอกว่าผลประกอบการเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยออกมาเพียง สองร้อยสิบสี่ ล้านบาทเท่านั้นนะคะ แม้ว่าจะเห็นว่ากำไรสุทธิไตรมาสสามเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ก็ตามนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าในเรื่องของ margin เนี่ยต่ำกว่าที่คาดถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกทั้งยังมีการตั้งค่าเผื่อหนี้ด้วย ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูงอีก ห้า ล้าน แล้วก็มี แล้วก็ต้องได้ผลดีจากเรื่องการโอนกลับขาดทุนสินทรัพย์เข้ามา เก้า ล้านบาทนะคะ ตัว เอส วี ไอ เนี่ยหากราคาปรับขึ้นเนี่ยเราแนะนำ ทยอยลดสัดส่วนไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าประเด็นของในเรื่องของตัวนิคมบางกะดีที่ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้ทาง เอส วี ไอ เนี่ย ซึ่งมีโรงงานเพียงโรงเดียวนะคะ แม้ว่าจะมีการโอนเครื่องจักรไปบางส่วนนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาออกไปเนี่ยมีเพียงค่อนข้างน้อยนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตเดิมที่มีอยู่นะคะ ก็แนะนำทยอยขายสำหรับตัว เอส วี ไอ เช่นกันนะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ